นางสวรรค์ให้พรคุณสามข้อ คุณจะขออะไร นะครับผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสามข้อคุณจะขออะไร นางสวรรค์แน่นอนครับ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไหม ครับผมขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ไหม ครับผมขอมีคู่ครองที่มีบุญบารมีวาสนาสูงสูงได้ไหม สามข้อนี้ใช่หรือไม่ครับ ครับถ้าท่านจะขออะไรคอมเมนต์บอกหมอซันแต่ก่อนอื่นกดไลค์ให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยให้ค่าครูหมอซันได้กดไลค์ครับ ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานางสวรรค์ส่งมอบให้แก่ท่านแล้ว ท่านขออะไรสามข้อคอมเมนต์มาครับผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยอง ครับผมท่านจะรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ครับดวงชะตานี้ให้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังขอพรสามข้อนี้ขอถูกรางวัลที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับบางคนไม่เข้าใจข้อนี้ ครับขอทำไมครับแข็งแรงอยู่แล้ว คนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะครับครับผมขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป ครับผมครับผมข้อที่สามครับผมปัญหาต่างๆต้องมีเรื่องราวแต่ละคนไม่เหมือนกันงั้นท่านขอเลย ครับผมเพราะฉะนั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคปัญหาต่างๆเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวข้อนี้สำคัญมากไอ้เจ้ากรรมนายเวรหายไปได้ไหม เพราะว่ามันประเดประดังเข้ามาไม่หยุดหย่อนเหลือเกินสำหรับใครบางคนในโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินในเมื่อมีคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูราชสีห์มานอนซบตักเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำในโชคชะตา นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงลงมาสู่ตัวท่านก็เตรียมตัวขอพรสามประการข้าพเจ้าขอรวยรวยรวย เฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ครับผมพระราชาถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรู ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งชาลอต ครับผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งดาบสองไขว้คุณต้องเลือกครับ ไม่มีใครบางคนขอได้สิบข้อทำไม่ได้ข้าพเจ้าขอเพิ่มเป็นสิบข้อได้ไหมไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญในข้อในโลกนี้ มันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว นะผมดวงชะตาของท่านต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกคนใดคนหนึ่งในดวงชะตา นะผมโชคชะตาเหมือนโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาใครบางคนพยายามบีบคั้นคุณให้มุ่งตรงไปอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก นะผมปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุงในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค แต่เมจิกเชียวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆต้องหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงมีดดาบปักตรงกลางใจ นะผมกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆฟ้าผ่าลงมา The Tower ไปยัง ทะเลาะวิวาทเจ็บปวดรวดร้าวมีเรื่องให้แก้แต่ไม่หมดสามข้อไม่รู้พอหรือเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาให้วางแบบแผนประเพณีนะผมให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวจะร่ำรวยรับทรัพย์ ปัญหาต่างๆยังมีปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง ครับอึดอัดกับปัญหาต่างๆตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตนะผมดวงนี้ต้องมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องมุ่งมั่นนะครับผมพอสามประการสิ่งที่ท่านควรขอคือขอ partner ที่ดีคนเคียงกายนั่นเอง นะผมคนเคียงกายที่อยู่ข้างกายท่านท่านควรที่ต้องขอใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเข้ามาพัฒนาในโชคชะตาถ้าไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือไม่มีอุปถัมภ์เลยมันจะดีเลย เพราะผมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคในการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาคุณจะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร นะผมดวงชะตายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดครับผมเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ระแวดระวังเป็นพิเศษ การปฏิบัติดอยนะครับผมในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Fool เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้างนะเป็นตัวตลกให้เขาหัวเราะไปก็ได้ ตกตำแหน่ง The Fool มีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขานะผมใครบางคนนะผมก็นั่งหัวเราะตัวท่านไป เราจะทำอะไรก็ทำนะผมแต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น ด้วยอำนาจบุญบารมีทั้งนั้น ครับผมการที่ท่านทำตามแบบแผนจัสติกตกตำแหน่งในโชคชะตานะวางแบบแผนได้ดี ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จเดี๋ยวก็เกิดความแช่มชื่นเดี๋ยวก็เกิดความราบรื่นเดี๋ยวก็เป็นไปได้ด้วยดีให้วางแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้มุ่งตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวจะได้รับถ้วยทองนะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาขอเปิดในโชคชะตาสี่ใบ นะผมขออนุญาต นะครับเสี่ยงทายหน่อย สี่ใบดูซิว่าจะเป็นยังไง นะครับดวงชะตาคุณจะเป็นยังไงในเมื่อได้พรสามประการแล้วเปิดไพ่มาสี่ใบ นะผมเปิดไพ่ขึ้นมาสี่ใบตกตำแหน่งตัวท่านตกตำแหน่งความประสมเร็จนะครับธุรกิจการงานการเงินจะประสมเร็จได้ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไข ได้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะการประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นใหม่เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญ นะครับ The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษจัดหนักจัดเต็ม นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ตั้งมั่น นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่นะผมแต่ได้เจอ partner ได้เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วใช่หรือไม่ นะครับเพราะว่าความประสมเร็จกำลังที่จะเข้ามาทำให้ท่านสุขสมขอพรสามประการขอให้ดี นะผมนางสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบให้แก่ท่านแล้วนะครับท่านก็มโนภาพขึ้นมานะครับนางส่งมอบแล้วท่านจะขอสิ่งนี้อธิษฐานจิตเอานะผมและทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงนี้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไปเที่ยวรอบโลก ไปกินอาหารให้อร่อย ไปทำคุณงามความดีครับสร้างบุญสร้างกุศล ครับจัดหนักจัดเต็มครับผมทำให้สิ่งที่ท่านรักมันจะได้เกิดหัวใจพองโตเกิดความแช่มชื่นครับบุญกุศลวาสนาส่งผลครับผมสวรรค์ภูมิแน่นอนครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสำคัญนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ